กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายครับมาวิเคราะห์ความสำเร็จครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราต้องเชิญบริษัทประกันภัยบริษัทหนึ่งเข้ามาพูดคุยเพราะเป็นบริษัทเดียวที่อาถรรพ์มากครับที่มีความเขาเรียกได้ว่าสร้างความท้าทายตลอดเวลารับประกันรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งหลายค่ายหลายบริษัทเองไม่ได้รับนะครับแต่บริษัทนี้เองบริษัทที่เรียกได้ว่าทำเรื่องของการรับประกันรถมอเตอร์ไซค์อย่าออกหน้าออกตานอกเหนือจากการประกันรถมอเตอร์ไซค์แล้วยังมีประกันอีกหลายอย่างอยู่เบื้องหลังนะครับมากมายวันนี้เราต้องมาสอบถามนะครับว่าท่านเองทำอะไรไว้บ้างวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากคุณนพดลสันติภากรนะครับท่านเองเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถขณะนี้ท่านอยู่กับเราแล้วแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนพดลครับอย่างอื่นต้องเอ่อต้องสอบถามก่อนนะครับเห็นบอกว่าเอ่อเป็นผู้เรียกว่าดูพรบประกันภัยภาคบังคับด้วย
สวัสดีครับ ครับ
นะครับหลายอย่างนอกเหนือจากการประกันรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
นี่เราเพิ่งเลยปีใหม่มาไม่กี่วันผมต้องขอย้อนถามไปนิดหนึ่งว่าบรรยากาศในการที่
ใช่ครับ
ในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นอย่างไรบ้าง
ครับก็ต้องเรียนว่าสำหรับเทศกาลปีใหม่ในปีนี้นะครับเนื่องจากว่ามีวันหยุดยาวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลก็ประกาศให้มีวันหยุดเพิ่มขึ้นมา
ครับ ใช่ เอกชนก็หยุดตาม
ครับเพื่อให้เพื่อให้พี่น้องคนไทยเนี่ยได้เดินทางพักผ่อนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางพักผ่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้รถนะครับออกไปตามต่างจังหวัดต่างๆประการสำคัญคืออย่างนี้ครับทุกๆปีทุกๆเทศกาลเราก็จะได้ยินเรื่องของเจ็ดวันอันตรายนะครับทั้งๆที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าเจ็ดวันอันตราย
ได้พักผ่อน ครับ ครับ ครับ
เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพอเจ็ดวันก็ทำทีหนึ่ง
ชื่อ ชื่อก็ไม่พอด้วย
นะครับครับไม่ใช่ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเห็นแค่สำคัญแค่เจ็ดวันนะครับ
<laughs> ทำแค่เจ็ดวัน ครับครับ
ก็พยายามจะเปลี่ยนชื่อเป็นเดินทางปลอดภัยบ้างนะครับสงกรานต์ปลอดภัยปีใหม่ปลอดภัย
ครับ
นะครับสำหรับปีนี้ก็ต้องเรียนครับว่าว่าโดยโดยความร่วมมือของหน่วยงานราชการและเอกชนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการรณรงค์ลดอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
พยายามอย่างเต็มที่ครับในการที่จะ ระดมสรรพกำลังในการลดอุบัติเหตุแต่ก็ก็น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะครับ
ครับ
ขออนุญาตว่าไม่อยากโยงไปถึงการเมืองแต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็อาจจะดึงความสนใจ หรือหรือความความตระหนักในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจากประชาชนลดลงไปนิดนึง
ลดลง ครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในปีนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ย จำนวนรถใหม่เนี่ยมีเพิ่มจำนวนเป็นจำนวนมากเลย
มากเลยปีนี้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมีหลายท่านหลายคนที่ขับรถ เพิ่งได้รถรถคันใหม่คันแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ขับเดินทางท่องเที่ยวก็ต้องเรียนครับว่าด้วยด้วยด้วยผลของการระดมกิจกรรมต่างๆหน่วยงานต่างๆพยายามที่จะมี
ครับ
ระบบเช่นการตรวจรถก่อนใช้
ครับ
นะครับบริษัทกลางก็พยายามส่งเสริมทั้งด้านด้านตรวจตรวจรถให้ปลอดภัยแล้วก็รถจักรยานยนต์นี่ก็ รับเปลี่ยนหลอดไฟฟรีนะครับ
ครับ
รวมไปถึงรณรงค์ให้ใส่หมวกกันน็อกก็ตามเนี่ยนะครับ
กันน็อก ครับ
ตัวเลขการเสียชีวิตเนี่ยก็ยังยังยังเป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงอยู่
ครับ
นะครับซึ่งต้องเรียนว่า เป็นความหนักใจของของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นราชการหรือหรือหรือภาคีเครือข่ายเอกชนครับ
ครับ ครับ แหม ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูเรื่องของตัวเลข
ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ครับผมผมขอเรียนเป็นลำดับอย่างนี้นะครับเฉพาะเจ็ดวัน
ครับ
ช่วงเจ็ดวันของปีใหม่
ครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วกับปีนี้
นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ถึง ห้าสิบหก
ครับ
แล้วก็ปีใหม่ สองห้าห้าหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะครับช่วงเจ็ดวันเทียบกันแล้วเนี่ยจำนวนเสียชีวิตสามร้อยหกสิบหกรายเท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับ
อื้อฮือ บังเอิญไหมครับ
บังเอิญอย่างยิ่งครับว่าว่าตัวเลขเท่ากันนะครับ
ครับ
ส่วนจำนวนผู้บาดเจ็บที่ต้องถึงขั้นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
มีจำนวนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ครับ
สามพันสามร้อย กว่าราย
อือฮึ
นะครับจากอุบัติเหตุทั้งสิ้นเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เหตุด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ถามว่า สามพันหนึ่งร้อย กว่าเรื่องเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทั้งหมดหรือเปล่าต้องเรียนว่าไม่ใช่
ครับ
เพราะยังมีอุบัติเหตุเยอะแยะที่ที่ไม่ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย
ครับ ครับ
เพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ครับ
นะครับดูเหมือนให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่แก่คนทำงานนะครับ
เจ้าหน้าที่นะ
แต่แต่ครับแต่ว่าถ้าหากมาพิจารณานับจากเจ็ดวันที่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับของปีใหม่เนี่ยมาถึงวันนี้นะครับมียอดสะสมเสียชีวิตเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
จากสามร้อยหกสิบหกรายเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตจากรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
สี่ร้อยหกสิบเอ็ดรายด้วยกัน
อืม
นะครับก็ต้องเรียนว่าตัวเลขที่รายงานอย่างเป็นทางการเนี่ยนับเฉพาะที่เสียชีวิตทันทีในวันนั้น
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าไม่นับถึงว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตในสามวันเจ็ดวันต่อมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องเรียนว่าจำนวนอุบัติเหตุยังเพิ่มขึ้นยังยังมีมีสัดส่วนที่น่าน่าน่าวิตกน่ากังวลอยู่
ครับ น่ากังวลอยู่ ครับ ครับ
นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาครับผมขออนุญาตเรียนเรียน ท่านดรสุรชัยแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับว่า
ครับ
สาเหตุหลักๆไม่ว่าจะหน่วยงานราชการจะบังคับใช้กฎหมายอย่างไรก็ตามนะครับมีการรายงานออกมาครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยพยายามที่จะมีการตั้งด่านตรวจอำนวยความสะดวก
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะควบคุมเรื่องเมาควบคุมเรื่องความเร็วควบคุมเรื่องการขับขี่ให้ปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผลปรากฏว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยจะเกิดขึ้นจากตัวผู้ขับขี่เอง
ครับ ผมดูในวีดิทัศน์ ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่ก็มีวีดิทัศน์โชว์
ครับ ครับ
เห็นภาพอุบัติเหตุหลายหลายครั้งที่เกิดขึ้น
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของการประมาทเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็บางครั้งเองเนี่ยไม่ได้เคารพกฎ
ครับ
การจราจร
ใช่ครับ
นะครับ
สาเหตุหลักๆสามเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ อะฮะ
มีเรื่องเมา
ครับ
แล้วขับรถ
ครับ
เรื่องที่สองก็คือขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ครับ
เรื่องที่สามก็คือการตัดหน้ากระชั้นชิด
เมื่อกี้เนี่ยเยอะเลย
ครับ
เยอะมากเลยครับ
ครับ
เห็นหลายกรณีเลยครับ
ครับ
ตัดหน้ากระชั้นชิดเนี่ย
แล้วสัดส่วนนี้เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บมากที่สุด
ครับ
แล้วก็ในในอดีตนะครับในเจ็ดวันในช่วงต่างๆเนี่ยเราพบว่าในอดีตเนี่ยเกิดในถนนชนบทมากแต่ปรากฏว่าปีนี้ไม่ใช่ครับปีนี้เกิดบนทางหลวง
ครับ ถนนหลัก
แล้วก็ถนนเส้นตรงด้วย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าหากคนขับเมา
ครับ
หรือขับขี่ด้วยความเร็วที่เกินอัตรากฎหมายกำหนด
ครับ
นะครับหรือว่าไปตัดหน้ากระชั้นชิดกันอีกด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยย่อมมีส่งผลให้เกิดความสูญเสียได้มากกว่าปกติเพราะทางทางหลวงเส้นตรงเนี่ยมักจะขับด้วยความเร็ว
ครับ ครับ อือฮึ
ทีนี้สะท้อนอีกตัวหนึ่งครับมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ
ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมักจะเป็นช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น
หือ ก็สว่างนะ
เกือบเกือบหัวค่ำครับ
ครับ
เอ่อถ้าถ้าเราเราดูภาพรวมอย่างนี้นะครับ
ครับ
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ครับ
หลายท่านขับรถตอนเช้าออกจากบ้านเพื่อจะเดินทางไปต่างจังหวัด
ครับ ใช่
ถ้าท่านเดินทางสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วพัก
ก็โอเค
ก็ยังโอเคนะครับแต่ท่านถ้าขับรถเกินความระยะทางเกินห้าร้อย
ใช่
หกร้อย เจ็ดร้อยกิโลเมตร
ครับ
แน่นอนครับต้องใช้เวลาถึงช่วงบ่าย
ครับ
พอถึงช่วงบ่ายเนี่ยอาการอ่อนล้าหรือเพลียก็จะเกิดขึ้น
ครับ ครับ
หรืออีกประการหนึ่งซึ่งซึ่งสอดคล้องกันอย่างชัดเจนก็คือเรื่องเมา
ครับ
นะครับถ้าท่านไปถึงจุดหมายปลายทางยังดื่มเหล้าอีกแล้วยังขับรถอีกยิ่งสะท้อนกันเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ผมอยากเรียนย้ำอย่างนี้ครับว่าส่วนใหญ่แล้วสภาพถนนมีส่วนบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วสภาพรถมีส่วนบ้างแต่ส่วนใหญ่ที่สุดคือสภาพคนครับ
ครับ ครับ ประมาทนะครับ
ประมาท
ครับผมเห็นบางคนเองเนี่ยไปขับรถนะครับ
นะครับ
โดยเฉพาะอย่างเช่น
ครับ
กรุงเทพ-เชียงใหม่ สมมุตินะเอาง่าย
ครับ
ๆ ง่าย ๆ อย่างเงี้ย แต่จริง ๆ ไม่เกี่ยวกับจังหวัดนะครับ
ครับ
บางทีขับ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ย ออกจากบ้านตี สี่
ครับ
ออกจากบ้านตี สี่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องออกเช้าขนาดนั้น คือบางครั้งช่วง ช่วงกำลังนอนนะ ตี สี่ ตี ห้า เนี่ย
ใช่ครับ
คือบางครั้งไปออก ออก เจ็ดโมงเช้าก็ยังโอเคนะ แล้วไปถึงสมมุตินะ สมมุติว่าไปถึงเชียงใหม่สักทุ่มหนึ่ง หรือห้าโมง
ครับ
หกโมงเย็นเนี่ย ก็ยัง ก็ยังไหว ก็คือพักไป แต่ไม่ได้ เขาอยากให้ถึงตอนบ่าย
ครับ
ก็เลยออกตี สี่
ครับ
เวลาออกตี สี่ เสร็จปุ๊บเนี่ย ตอน ตอนชั่วโมงสุดท้าย ชั่วโมง หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงที่ แปด ที่ขับเนี่ย
ครับ
เริ่มล้าแล้ว เพราะง่วงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะตื่นเช้า สาเหตุนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยครับ
ทำไมถึงต้องออกเช้าขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ
โดยความเข้าใจนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากเรียกว่าเป็นความเข้าใจผิดแต่ว่าหลายท่านก็มองว่าการออกเช้าเนี่ยหลีกเลี่ยงการจราจรที่คับคั่งนะครับแน่นอนครับเวลาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าในช่วงเทศกาลเนี่ยรถต่างๆก็จะระดมกัน
อืม ครับ
เดินทางไปพร้อมๆกัน
ครับ
นะครับแน่นอนอีกเหมือนกันว่าถ้าเดินทางเช้า ท่านออกตีสี่แน่นอนท่านไม่ได้นอนหรอก
ครับ
หรือได้นอนก็แค่ สองถึงสาม ชั่วโมง
ถูก
นะครับพักผ่อนไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
ร่างกายอ่อนเพลีย
ครับ
นะครับพอขับไประยะหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่มีการให้คำแนะนำอย่างชัดเจนจากจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือท่านขับรถประมาณสักสองชั่วโมง
ครับ
ควรจะหยุดพัก
ครับ
นะครับและท่านขับรถถ้าหากขับด้วยความเร็วที่เรียกว่าเรียกว่าไม่มีไม่มีการชะลอหรือว่าผ่อนผ่อนผ่อนความเร็วบ้างนะครับด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าก็จะทำให้เกิดความง่วงอีก
อืม
นะครับที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่าหลายท่านบอกว่าถ้าขับรถด้วยความเร็วตามกฎหมายที่กำหนด
ครับ
คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าที่อัตราที่ผ่อนผัน
อะฮะเก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบอืม
อาจจะผ่อนผันถึงร้อยนะครับหรือหนึ่งร้อยสิบเนี่ยรู้สึกจะเป็นระยะความเร็วที่ง่วงที่สุด
ครับ อ๋อ
แต่แต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่นะครับถ้าหากท่านพักผ่อนเพียงพอ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะขับรถก็มีสมาธิเพียงพอ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ขับด้วยความเร็วครับและเพียงชั่ววูบนะครับ
เผลอแป๊บเดียว
เผลอแป๊บเดียว
จริง ๆ แล้ว เอ่อ ปั๊มน้ำมันหลายที่เนี่ย ปัจจุบันเองเนี่ยก็เรียกได้ว่า เอ่อ สมบูรณ์แบบนะ ห้องนงห้องน้ำ
ครับ
น้ำท่านะครับจริง
ครับ
ๆ เอาน้ำมาโปะ ๆ หน้าโปะ ๆ มันก็เหมือนอาบน้ำนะครับ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าสรงได้เต็มที่อะ เอา
ใช่ครับ
นะ ปะ ๆ หน้าเนี่ยก็ทำให้สด สดชื่นได้บ้าง
ครับ
นะ หยุดนิดหนึ่งแล้วก็เข้าห้องน้ำ อา ล้างหน้าล้างตาให้สะอาดนะครับ
ครับ
ก็น่าจะทำให้ปลอดภัยเพิ่มเพิ่มมากขึ้น
ครับ การการทำสถิติความเร็วเนี่ยหลายหลายท่านเวลาคุยกัน
ครับ ครับ
สมัยสมัยหนุ่มๆผมก็เป็นนะครับ
ครับ
เวลาคุยกับเพื่อนฝูงบอกว่าถ้าขับรถไปจังหวัดนี้ใช้เวลากันเท่าไหร่
ๆอา
รู้สึกจะต้องเกทับกันถ้าใช้เวลาที่เร็วกว่า
ถูกถูก ถูก
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าหากท่านช้าไปเพียงสิบห้านาทียี่สิบนาที
ครับ ไม่เป็นไร
จริงๆเป็นความปลอดภัย
ถูก
แล้วผมขออนุญาตท่านท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ตัวเลขคำนวณง่ายๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าท่านขับรถด้วยความเร็วที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ ครับ
หมายถึงว่าชั่วโมงหนึ่งท่านจะแล่นไปได้ประมาณแปดหมื่น
แปดสิบ
เมตร
อ่า แปดหมื่นเมตรโอเค
แปดหมื่นเมตรนะครับหนึ่งชั่วโมงมี สามพันหกร้อย วินาที
ครับ
นะครับท่านเอา สามพันหกร้อย วินาทีหาร
ครับ
แปดหมื่น นะครับ
ครับ
จะพบว่าหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับรถจะแล่นไปได้ ยี่สิบสองจุดสองสอง เมตร
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าหากท่านเสียสมาธิเพียงง่วงหรือกระพริบตาหรือหันไปหยิบโทรศัพท์มือถือหนึ่งวินาทีนั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างที่ท่านท่านไม่คาด
ครับ ครับ
จะให้เกิด
อืม
และถ้าหากท่านขับรถด้วยความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
แปลว่าระยะที่ท่านจะหยุดรถได้ยาวขึ้นไปอีก
ใช่
นะครับและกว่าที่สมองจะสั่งการตัดสินใจให้เหยียบเบรก
ครับ
นะครับนักวิชาการได้มีการศึกษานะครับว่าต้องใช้ระยะทางเนี่ยเป็นร้อยเมตร
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ครั้งใหญ่ๆหลายครั้ง
ครับ
ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากความประมาทไม่ว่าจะเมาไม่ว่าจะขับเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหรือตัดหน้ากระชั้นชิด
ครับ ครับจริง ๆเตรียมตัว เตรียมตัวแต่เนิ่น ๆ นะครับ ก็จะทำให้ เอ่อ รถ ภาวะอุบัติเหตุได้เยอะมากขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะไปเนิ่นๆเตรียมเนิ่นๆใจเย็นๆนะครับ
ครับใช่ครับ
ผมอยากถามนิดหนึ่งกิจกรรมที่บริษัทกลางร่วมกับองค์กรต่างๆเนี่ยส่งผลต่อการเอ่อเขาเรียกว่าสูญเสียชีวิตเพิ่มนะครับหรือลดลงเนี่ยนะครับของผู้ใช้รถถนนอย่างไรบ้างที่ได้มีกิจกรรมร่วมกันเนี่ย
ครับ ครับ
ผลตอบรับหรือว่าผล การเพิ่มหรือลดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับอันดับแรกผมขออนุญาตเรียนก่อนนะครับว่าบริษัทกลางในฐานะที่
ครับ
เมื่อตอนต้นรายการเนี่ยได้มีการจั่วหัวไว้ว่า
ครับ
บริษัทกลางเนี่ยหาญกล้าในการเข้าไปรับประกันภัยรถจักรยานยนต์นะครับ
โอ้หลายอย่างด้วย
ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับบริษัทกลางเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาโดยกฎหมาย
<chuckles> ครับ
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
ครับ
ต้องถือว่าเป็นบริษัทเอกชนเพราะมีผู้ถือหุ้นเป็นบริษัทประกันภัยทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับบริษัทเดียวในประเทศไทยและในโลก
ครับ
ที่ตั้งโดยกฎหมายแต่เป็นเอกชน
ครับ
นะครับภารกิจหลักจริงๆแล้วให้ทำหน้าที่ในการรับคำร้องและจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยมีจำนวนมากมหาศาลเลยครับติดอันดับต้นๆของโลก
อือฮึ ถูก
นะครับปัจจุบันเกินยี่สิบล้านคัน
ครับ
แล้วก็เป็นจักรยานยนต์ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ถูก
นะครับสัดส่วนอุบัติเหตุนี้เยอะมากนะครับ
มาก
ในขณะที่อัตราเบี้ยประกันภัยต้องเรียนว่าโดยโดยความเห็นใจของรัฐและหน่วยงานต่างๆก็ไม่อยากกำหนดอัตราเบี้ยตามความเสี่ยง
ครับ
คือเบี้ยมันถูกกว่าความเสี่ยงที่แท้จริง
ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันภัยทั้งหลายเนี่ยจึงได้มอบหมายให้กับบริษัทกลางทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้จัดการกองทุนความเสี่ยง ระดับสูง
ครับ
นะครับหรือหรือภาษาประกันภัยเราเรียกกันว่า high risk pool
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าในการรับประกันของของบริษัทกลางเนี่ยเมื่อรับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมอยากเรียนว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยในฐานะที่ ผู้ใช้รถใช้ถนนคนไทยเนี่ย ใช้ใช้เป็นหลักค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเทียบแล้วหนึ่งในสามของประชากรนะครับจำนวนรถ
ครับ
เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดบริษัทกลางจึงได้กำหนดอีกหนึ่งพันธกิจขึ้นมาครับว่าแทนที่จะปล่อยให้เกิดอุบัติเหตุแล้วค่อยไปดูแลจ่ายค่าสินไหมทดแทน
ครับ
ให้ให้เยียวยาให้ให้ลดภาระลดปัญหาของของความเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
เราน่าจะไปส่งเสริมในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุมากกว่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรียนเลยครับว่าทุกๆปีอย่างต่อเนื่องบริษัทกลางก็จะรณรงค์เรื่องของหมวกนิรภัย
ครับ อืม
นะครับในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการใส่หมวก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากโครงการนี้แหละครับที่เราสามารถที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลง
ครับ ครับ
จำนวนผู้ทุพพลภาพ หรือพิการ
ครับ
เนื่องจากศีรษะฟาดไปที่พื้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุแต่ว่ายังสามารถรักษาชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะครับก็ลดลง
ครับ ครับ อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามจำนวนอุบัติเหตุยังไม่ใช่หมวกหมวกนี่ไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะครับแค่บรรเทา
ครับ ครับ บรรเทา
นะครับเพราะฉะนั้นโครงการอื่นๆก็จะเป็นโครงการในเรื่องของการรณรงค์ อย่างอย่างเต็มที่เพื่อจะลดอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับ จัดการเรื่องของสถิติข้อมูลในเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ
วันนี้บริษัทกลางได้จัดทำเว็บไซต์ที่เรียกว่า ไทย อาร์ เอส ซี ดอท คอม นะครับ
อือฮึ
เป็นเว็บไซต์ที่รายงานการเกิดอุบัติเหตุเป็นรายวัน
อือฮึ
นะครับว่าแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเท่าไหร่ บาดเจ็บเท่าไหร่ ผมขออนุญาตเรียนดรสุริชัยครับ
ครับ
ในแต่ละหนึ่งนาทีนะครับ
ครับ
คนไทยบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนไม่ไม่น้อยกว่าหนึ่งคน
อืม
ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับที่เราคุยคุยกันนี่มีคนเจ็บละ
ครับ
นะครับและทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยสองคน
ครับ
จนองค์การอนามัยโลกเนี่ยประเมินประเทศไทยแล้วนะครับว่า ยังไม่เป็นทางการต้องเรียนว่าตัวเลขยังไม่เป็นทางการเนี่ยประเทศไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนติดอันดับสามของโลกแล้วครับ
อื้อฮือ
สูงนะครับ
สูงมาก
ครับ
เพราะว่าประเทศ
โดยเทียบกับสัดส่วนของประชากรเนี่ยเราอยู่ในอันดับสูงมาก
ถูก ครับ น่า น่า น่ากังวล
น่ากังวลครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน
ครับ ครับ
ที่จะมาร่วมกันลดอุบัติเหตุ
ครับ อ่า โอเคครับ นั่น นั่นคือสเกลในการดูแลประเทศไทย
ครับ
มันมีอีกงานหนึ่งที่ผมเข้าใจว่าอีกไม่นานเนี้ยจากนี้ไปประมาณอีก สิบเอ็ด เดือนกว่าๆ
ครับ
การเปิดการค้าเสรีจะเข้ามามีอิทธิพลในประเทศไทย
ครับผม
ผมอยากสอบถามนิดนึงในฐานะที่บริษัทกลางเป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เอ่อ ในการประกันภัยอาเซียนนะครับ มีมุมมองอย่างไรบ้าง
ครับต้องเรียนว่าบริษัทประกันภัยในกลุ่มสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับ
ครับ
ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องประกันภัยในกลุ่มประเทศอาเซียนมานานแล้วนะครับ
ครับ
ถึงขนาดที่เรามีการรวมตัวกันเรียกว่าอาเซียน Insurance Council
โอเค
กับกลุ่มสมาชิกในอาเซียนด้วยกัน
ครับ
มีการประชุมกันอย่างสม่ำเสมอทุกปี
อือฮึ
นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพ
ครับ
แล้วก็เวียนหมุนเวียนกันไปในแต่ละประเทศของกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ
ครับ
โดยโดยโดยกิจกรรมเนี่ยไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องของการประกันภัยรถเท่านั้นแต่พูดถึงเรื่องของการสร้างศักยภาพสร้างความแข็งแรงให้กับเศรษฐกิจ
ครับ
และให้กับหลักประกันในเรื่องของการประกันภัยในแต่ละประเทศ
ครับ
วันนี้เนี่ยหัวข้อหลายหัวข้อที่พูดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องการประกันภัยเพราะมีสาระสำคัญนะครับนะครับเพราะว่าในในกลุ่มอาเซียนนี่ก็มีมีมีกลุ่มประเทศที่มีรายได้ที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
ความรู้แตกต่างกัน ได้มีการพูดถึงเรื่องของที่เราเรียกกันว่า ภัยพิบัติ
ครับ
ขนาดใหญ่นะครับว่าเอ๊ะต่อไปในอนาคตเนี่ยนับวันจะมีความรุนแรงมากขึ้นเราจะหาหลักประกันอะไรมาในกลุ่มประเทศอาเซียนได้
ครับ
แต่สำหรับบริษัทกลางครับ เป็นกรณีพิเศษมากกว่านั้นตรงที่ว่า บริษัทกลางได้รับความเห็นชอบและมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้ทำหน้าที่เป็นสำนักงานประกันภัยรถข้ามแดนแห่งชาติ
อืม
โดยจับมือกับกลุ่มประเทศอาเซียน
ครับ
นะครับให้แต่ละประเทศตั้งเป็นสำนักงานประกันภัยรถข้ามแดนแห่งชาติ
ครับ
เพื่อคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องการประกันภัย
ครับ
ของรถแต่ละประเทศ
ครับ
ที่จะข้ามแดนมานะครับภายใต้ข้อตกลงในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินสินค้าระหว่างประเทศ
ครับ ครับ
นะครับต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะมีการร่วมมือกัน การเคลื่อนย้ายสินค้าการเคลื่อนย้ายแรงงานอะไรต่างๆเสรีมากขึ้น ซึ่งกรณีนี้แหละครับที่ที่เราได้เริ่มดำเนินการประชุมกับกลุ่มอาเซียนใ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 นแต่ละสมาชิกเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
หัวข้อสำคัญที่เดิมเนี่ยมีข้อตกลงไว้ในพิธีสารก็คือว่าด้วยเรื่องการอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าแต่เรื่องของการดูแลพี่น้องประชาคมอาเซียนในการท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ได้ก้าวไปถึง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้แหละครับที่ประเทศไทยเราเราเลยทำหน้าที่เป็นตัวตั้งตัวตี
ครับ
นะครับ ชักชวนประเทศเพื่อนบ้าน
อือฮึ
ให้มาจับมือกันและลงนามเพิ่มเป็นกรณีพิเศษว่า
ครับ
ถ้าหากมีรถผ่านแดน
อือฮึ
มีพี่น้องประชาคมอาเซียนเดินทาง
อือฮึ
ท่องเที่ยวข้ามแดนกันเราจะทำหน้าที่ประสานงานกันระหว่างสำนักงานประกันภัยรถข้ามแดนแห่งชาติในการอำนวยความสะดวก
ครับ ครับ
ให้เกิดหลักประกันให้เกิดความคุ้มครอง
ครับ
และต่อไปในอนาคตก็จะเกิดระบบที่เชื่อมโยงทางข้อมูล
ครับ
ทางการดูแลการรักษาพยาบาล
ครับ
ให้ใกล้ชิดเปรียบเสมือนว่าไม่ว่าจะเป็นคนของประเทศใดแต่ก็เป็นคน
ในอาเซียน
ในอาเซียนด้วยกันที่จะดูแลด้วยกัน
ก็ไม่ถูกได้ได้รับการดูแลอีกประการหนึ่งที่อยากจะสอบถามมากเพราะว่าที่เมื่อกี้เห็นก็คือเรื่องของ
ครับ
e-claim
ครับ
ก็คือการเอ่อเขาเรียก e-claim นะฮะ Electronic Claim เนี่ยนะหลายคนอาจจะถ้าเกิดอ่านเป็นภาษาไทยอาจจะเป็น e-claim นะฮะภาษาอังกฤษคือ
ครับ
Electronic Claim เนี่ยที่บริษัทกลางได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานคปภเนี่ย
ครับ
นะครับอยากให้เล่านิดหนึ่งนะฮะให้อัปเดตปัจจุบันหนึ่งว่าเป็นยังไงถึงไหนแล้ว
ครับ
ครับ
ต้องเรียนว่าระบบนี้เป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมประกันภัย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยสนับสนุนให้ให้บริษัทกลางเนี่ยขับเคลื่อนกันอย่างเต็มที่
ครับ ครับ
ระบบเนี่ยครับพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลผู้ประสบภัยจากรถ
ครับ
อย่างที่เรียนนะครับว่าบริษัทกลางถูกตั้งขึ้นมาเพื่อรับคำร้องและจ่ายค่าสินไหมทดแทนแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราพบว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่
ครับ
หรือเกือบทั้งหมดเนี่ย คนบาดเจ็บหรือที่เราเรียกว่าผู้ประสบภัยก็จะรับการรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทกลางจึงได้เข้าไปเชื่อมโยงกับระบบ อิเล็กทรอนิกส์หรือระบบสินไหมอัตโนมัติเนี่ยนะครับไว้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
ครับ
จาก จากระยะเริ่มต้นมีโรงพยาบาลไม่กี่ร้อยโรงพยาบาลนะครับปัจจุบันเนี่ยตัวเลขล่าสุดคือ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาล ซึ่งครอบคลุมอุบัติเหตุ
ครับ
ของของทางถนน ครอบคลุมทั้งประเทศละนะครับโดยระบบก็คือว่าเมื่อมีผู้เจ็บเข้ารับการรักษาเนี่ยโรงพยาบาลสามารถที่จะให้การรักษาในขณะเดียวกันก็บันทึกข้อมูลของผู้บาดเจ็บ
ครับ ครับ
ว่าเกิดบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถคันใด
ครับ
นะครับโรงพยาบาลก็สามารถตรวจสอบได้ว่ารถคันนั้นมีประกันอยู่ที่บริษัทใด
ครับ
นะครับผ่านระบบของบริษัทกลาง
อืม
บริษัทกลางก็สามารถที่จะเข้าไปรับรองสิทธิ์ได้
ครับ
นะครับหรือแจ้งให้บริษัทสมาชิกเข้าไปรับรองสิทธิ์
ครับ
สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนก็คือว่าเมื่อบาดเจ็บเข้ารับการรักษาหรือผู้เอาประกันภัยที่ทำให้คนมีคนบาดเจ็บแล้วเข้ารับการรักษาก็ไม่ต้องสำรองเงินจ่าย
อืม
นะครับโรงพยาบาลก็รักษาไป
ครับ
ส่วนโรงพยาบาลเมื่อรักษาเสร็จก็จะ เรียกว่าออนไลน์
ครับ
นะครับส่ง
ค่าใช้จ่าย
ส่งใบแจ้งหนี้
ครับ
ผ่านระบบสินไหมอัตโนมัติเพื่อขอรับเงิน
อา ครับ
ซึ่งบริษัทประกันภัยก็สามารถที่จะจ่ายผ่านระบบอัตโนมัติ
ครับ
หรือ e-banking หรือผ่านผ่านการโอนเงินจากธนาคารได้เลย
ครับ อืม
นะครับซึ่งนับว่าเป็นความสะดวกแล้วก็ไม่เป็นภาระกับผู้ประสบภัยแต่อย่างไร
ครับ เรียกได้ว่าก็เป็นความ เอ่อ เรียกได้ว่าสะดวกสบาย
ครับ
แล้วก็ตัดภาวะความกังวล เพราะว่าหลายคนเวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยก็เกิดภาวะกังวลว่า อ้าว ไม่ได้เบิกเงินมา เงิน เอ่อ ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าอะไรบ้างเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ตัวเองจะปลอดภัยไหม
ครับ
ได้ระบบนี้ก็สามารถที่จะมาช่วยได้เยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ แหม เสียดายเวลาวันนี้น้อยไปนิดหนึ่งครับ ท้ายที่สุดครับ อยากให้คุณนพดลฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ
รวมถึงทั้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วย
ครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมจากระบบสินไหมอัตโนมัตินะครับแล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยคปภ.ได้มีการส่งเสริมให้มีการประกันภัยรถไมโครประกันภัย
ครับ
micro insurance หรืออุบัติเหตุส่วนบุคคลสองร้อยบาทเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
บริษัทกลางก็เข้าไปรองรับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งสิ้นถ้าท่านสงสัยในเรื่องของการประกันภัยพรบ
ครับ
ต้องการคำแนะนำในเรื่องของการประกันภัยต่างๆหรือคำแนะนำในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยลดอุบัติเหตุนะครับสามารถสอบถามเข้าไปที่
ครับ ครับ
call center ของบริษัทกลาง
ครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งโอเค
ครับบริษัทกลางก็มีเจ้าหน้าที่ไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคอยให้คำแนะนำหรือว่าตอบคำถามข้อสงสัยของท่านได้ตลอดเวลาครับ
ครับ ชีวิตไม่ควรประมาท
ครับ
ครับ วันนี้รายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณคุณนพดลสันติภากรนะครับ ท่านเองเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถต้องขอขอบคุณมากครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ หลายคนเองสงสัยหรือว่ามีข้อสงสัยข้อซักถามเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของรถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ รถ ผลตอบแทนบ้างนะครับ ก็โทรไปสอบถามได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ย้ำนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้ตลอดเวลา หมดเวลาของช่วงวิเคราะห์จุดขายครับ ช่วงหน้าแน่นอนที่สุดครับ อาจารย์อุทิศรอเราอยู่แล้วครับ ในช่วงของ How to Heng ครับ แต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง How to Heng สักครู่ครับ